พี่เอ็มคะพี่เอ็มทำอะไรอยู่คะ
นี่ครับ BIG M ลุยสวนครับ
ตอนนี้พี่เอ็มทำอะไรอยู่คะ
อันนี้วันนี้ พอดีออกมานอกสถานที่นิดนึงนะครับ มาจังหวัดนครนายกก็จะมีส่วนผสมวันนี้มีมะยงชิดมีอะไรแต่อันนี้คือต้นนี้แบบมีปัญหาหนักมาก
โห
นะครับ เราลองดูต้น แล้ว คุณป้าเจ้าของสวนบอกว่ามัน ปีนี้ไม่ออกเลยลูกเล็กมาก ลูกเล็กก็เราก็เลยมาดูดินให้ปรากฏ นะครับ ดินเนี่ยก็คือเป็นนะฮะเป็นกรดมากอยู่ที่ประมาณห้า แล้วเราก็ไปดูแปลงอื่นๆต้นอื่นๆที่ ที่เขาแบบ ออกดีปรากฏว่าดินก็ดีครับดินอยู่ที่หก หกกว่าหกประมาณเนี้ยก็คือดินเป็นกลาง
อืมสภาพดินเกี่ยวข้องไงกับต้นไม้อะคะพี่เอ็ม
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับคือถ้าเราสังเกตเนี่ยเมื่อกี้เราไปตรวจดูประมาณสามที่เนาะ
ค่ะ
อ่ะ ดินที่ไม่ดีเนี่ยสภาพต้นก็จะไม่สมบูรณ์
อืม
นะครับ ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยที่เราต่อให้เกษตรกรใส่ปุ๋ยหรืออะไรไป พืชก็ไม่ได้กิน
อ
นะครับมันเปรียบเหืมือนแบบสมมติวันนี้เรามีเนื้อหมูเนื้อไก่อยู่ในบ้าน
ม ค่ะ
เรากินเลยไม่ได้
ค่ะ
มันต้องปรุงรสก่อน
อืม
เหมือนกันครับปฏิกิริยาในดินนะครับเหมือนกันถ้าเกิด มันต่อให้ปุ๋ยมันอยู่ข้างรากมันก็ไปดูดกินไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องแก้เรื่องดินก่อน
อืม
นะวันนี้เราก็จะมามีตัวช่วยที่จะมาแก้เรื่องดินก็คือตัว Transform Soil นะครับซึ่งตัวปรับสภาพดินทำให้ดินดีทำให้ดินเป็นกลางนะครับทำให้ดินร่วนซุยดิน
ค่ะ อืม แล้วถ้าเรา
ฟื้นฟู
ถ้าเรามีตัวช่วยแบบนี้เราต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหนคะที่จะทำให้ดินของเราฟื้นฟูนะคะเหมาะสำหรับต้นพืชเหรอคะพี่
แล้วแต่ช่วงครับถ้าเกิดดินเป็นหนักมากนะครับเป็นกรดหนักมากหรือแบบโดนเคมีโดนอะไรเยอะเกิดจาก การใส่ปุ๋ยเคมีใส่อะไรหนักนะครับก็อาจจะใช้ระยะฟื้นฟู
ค่ะ
สองถึงสาม รอบก็จะดีขึ้น
อ
แต่ถ้าบางแปืลงไม่ได้เป็นอะไรมากก็รอบเดียวก็จะเห็นผลแล้วครับว่ามันว่ามันดีขึ้นค่าดินดีขึ้นครับ
ม โอ้ยนี่คือเคล็ดลับของการทำให้ดินของเรานะคะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
เพราะนี่คือรายการ
BIG M ลุยสวนครับผม